ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับเวฟหนึ่งสองห้าคันนี้นะครับซึ่งรถคันนี้นะครับ รับงานเข้ามาจาก พื้นที่จังหวัดพนมไพรนะครับที่นี่นะครับรถคันนี้มีปัญหาก็คือ วูบดับเร่งไม่วูบดับครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกเลยนะครับเขาก็ลื้อชุดบนลงมานะครับ ในการที่ลื้อชุดบนลงมานี่สร้างความเสียหายหลายอย่างหลายประการเลยผมต้องมานํเก็บงานมานํแก้งานนะครับท่อไอเสียกับอุดตัน นะครับมาที่นี่นะครับ รถคันนี้ไม่ใส่ไส้กรองอากาศตามคลิปแรกที่ผมได้เว้าไปนะครับอ่ะทำไมไม่ใส่ไส้กรองอากาศนะครับสาเหตุมันมีนะครับ คือผมบอกตรงๆนะครับว่ารถคันนี้นะครับแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะครับอ่าเผลอๆรถคันนี้รถมันบ่เป็นหยังรถปกติแต่ถูก ถูกจับทำเครื่องเพราะว่านะครับรถมันเร่งไม่ขึ้นนะครับพอรถมันเร่งไม่ขึ้นนะครับมาเปิดกรองอากาศออกรถมันกลับเร่งได้นะครับสาเหตุมันเกิดมาจากสิ่งนี้ นะครับอยากให้พี่น้องเบิ่งไปน้ำกันนะครับพี่น้องนะ สิ่งนี้ที่ผมพูดถึงก็คือตัวนี้เลยนะครับภายในคาร์บูเรเตอร์ด้านข้างคาร์บูเรเตอร์มองนี่ตรงนี้นะครับอ่า นะ ถ้ารถรุ่นไหนค่ายใดนะครับมีผ้าปั๊มอยู่ด้านข้างคาร์บูเรเตอร์นะครับบอกไว้เลย นะครับบอกไว้เลยว่านะครับถ้าผ้าปั๊มตัวนี้รั่วนะครับมันจะมีปัญหาตามหลังมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าปัญหาอาการมันเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับมาพูดถึงเรื่องวิธีการตรวจเช็ควิธีการดูนะครับว่าผ้าปั๊มตัวนี้มันรั่วมันรั่วตรงไหนดูอย่างไรอ่าถ้าเราดูอย่างนี้มันก็ปกติดีแม่นบอ นะครับดูอย่างนี้ปกติดีนะแต่ถ้าคนเป็นช่างจะรู้ว่าตรงนี้นะตรงปลายนิ้วโป้งผมมันจะเป็นลายๆเนี่ยนะมันทะลุนะ นะครับมันทะลุนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟแฟลชสักนิดนึง นะครับอ่าเปิดไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะส่องให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมไว้น้ำนะครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นไปน้ำกัน นะครับอ่านะครับพี่น้องจะเห็นได้ว่าตรงนี้ตรงบริเวณนี้ปลายนิ้วนี่นะครับ ตรงบริเวณปลายนิ้วนะครับมันจะมีแสงลอดขึ้นมาเห็นปะ เห็นปะ ถ้าไม่ใส่อ่าถ้าไม่เอาไฟฉายมาส่องเราจะไม่รู้ว่ามันมีแสงลอดนะครับเราจะไม่รู้ว่ามันแตกทะลุนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็คือ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นของรถคันนี้นะครับผ้าแวคคัมนะครับอ่าหรือว่าวาล์วตัดอากาศที่อยู่บริเวณด้านข้างคาร์บูเรเตอร์นะครับมันทะลุมันฉีกมันขาดตามอายุการใช้งานแต่ว่า คนเฮานะครับบางครั้งบางที่ความรู้บ่พอบ่ บ่ไปเก็บข้อมูลนะครับบ่ไปหาหมู่หาพวกนะครับกะบ่ฮู้นะครับว่าปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นจากหยังและจะแก้ตรงใดนะครับกะ นี่แหละนะครับเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุโดยการถอดไส้กรองออกพอถอดไส้กรองออกเป็นจังใดที่นี่ เครื่องรถลูกค้าพังเสียหายสิครับแม่นบ่ล่ะ อ่าฝุ่นเข้าเครื่องนะครับมันก็เฮ็ดให้พวกบาว่าวใบว่าวบูดขาว่าวสึกหรอรวมไปจนถึงลูกสูบแหวนนะครับแล้วก็กินน้ำมันเครื่องแล้วก็เครื่องพังในที่สุดนะครับซึ่งนะครับผ้าแวคคัมนะครับหรือว่า อ่า วาล์วตัดอากาศที่อยู่ด้านข้างคาร์บูเรเตอร์นี่นะครับ ถ้ามันแตกมันรั่วนะครับมันจะจ่ายน้ำมันเบนซินหรือว่าจ่ายเชื้อเพลิงหนาพอจ่ายเชื้อเพลิงหนารถมันจะอ้วกน้ำมันหรือว่าแค้นน้ำมันนั่นแหละกระอักน้ำมัน นะครับ สังเกตจากอาการหัวเทียนบอดดำ แห้งบอดดำแห้งครับพี่น้อง เอฟ ซี รถมีอาการควันดำเร่งไม่ขึ้นเร่งไม่สุดสตาร์ทติดยากเพราะว่าน้ำมันมันถ่วมหัวเทียนมันเปียกเด้ นะครับเวลาใส่งานไปหัวเทียนมันแห้งดำควันมีสีดำ นะครับอันนี้ก็คืออาการของผ้าปั๊มนะครับอ่าที่อยู่ด้านข้างคาร์บูเรเตอร์นะครับมันหัวนะครับถ้ารถที่ไม่มีผ้าปั๊มนะครับกับเบิ้งใบโชคนี่แหละโชคเปิดข้างบอนมหนูหลุดบอนะครับหรือนี่ตัวนี้เลย ท่ออากาศตัวนี้นะครับจะมีไส้กรองอีกตัวหนึ่งนะครับไส้กรองตัวนั้นถ้าอุดตันนะครับก็เฮ็ดให้รถมีอาการควันดำเร่งบ่ขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นนะครับ รถคันนี้นะครับมีปัญหา เกิดมาจากนี่แหละแวคคัมด้านข้างคาร์บูเรเตอร์นะครับถามว่ามีขายบอนะครับแวคคัมตัวนี้นะครับมีขายนะครับอันนี้ไปซื้อมาแล้วนะครับไปซื้อมาแล้ว นะนี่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 นะครับ ไปซื้อมาแล้วนี่นะครับมาทั้งชุดเลยนะครับนี่มียังมาเนี่ยมีสปริงกับผ้าแวคคัมนี่แหละนะครับ อ่านะครับ ซื้อมาแล้วนะครับพร้อมที่จะใส่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะและอีกที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับไปลื้อมาก่อนเฮ้าแหละ นะไปลื้อมาสังเกตเบิ่งบ่นี่ตรงนี้นะครับ มันมีหมุดนะครับมันมีหมุดนี่เห็นบ่มีหมุดหนึ่งตัวแต่ว่าฝั่งนี้หมุดหายนี่ งัดแตกออกไปนะครับมันเผยอพอมันเผยอที่นี่มันจะหัว นะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็ต้องได้เปลี่ยนอีกนะครับสร้างความเสียหายมากๆเลยสำหรับการรื้อเครื่องมาของรถคันนี้ใส่กระสอบมาให้ นะครับเห็นบ่นะครับหน้างานมันยากนะครับกว่าจะแก้ไขได้ แต่ละเคสแต่ละอันแต่ลูกค้าเพิ่นก็เร่งรีบมาซะเหลือเกินนะผมก็บ่ฮู้ว่ามีจะมีเวลา ในการตรวจเช็ครถให้มากน้อยแค่ใดนะครับผมอาจจะได้แค่ประกอบเข้าติดเครื่องแล้วส่งเลย นะครับเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่ารถคันนี้น้ำมันหมดนะครับน้ำมันเบิด แล้ววูบดับสตาร์ทบ่ติดนะครับวูบดับสตาร์ทไม่ติดนะครับอ่าในส่วนของผ้าแวคคัมนี่มันติดอยู่เด้แต่ว่ามันเร่งบ่ขึ้น นะครับอ่าผ้าแวคคัมห่วยมันติดแต่ว่ารถเร่งบ่ขึ้นรถสตาร์ทติดได้ขี่ได้แต่ว่ามีควันดำ นะครับเร่งบ่สุดแค่นั้นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ